ระวังระวัง
ก็รอนิดนะครับก็รอนิดนะครับ รออย่างครับรออย่างครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออ
ไม่มีตัวใบเล็กขอตัวใบเล็กด้วยนะคะ อันนี้ชั้นสามค่ะ
ชั้นสามไปยังไงคะ
สวัสดีค่ะ
เดินตรงมาเลยครับ เอครับแล้วเอครับแล้ว เอด้านบนเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว้าว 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 ว้าวพระเจ้า พระเจ้า พระเจ้า ว้าว Amazing. Oh my god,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  my god. What's so beautiful, so wow. Wow.
ของนกยูง
น้องนั่งไหนดีอ่ะ นี่มันจะเสียงดังไปปะ
เอา
ตรงกลางไหม
เอาตรงกลางก็ได้ แล้วคนจะได้สลับได้ง่ายๆ This all of us.
Okay.
You want this one? ฝั่งไหน
Which one do you, which one which
เอ่อ
side do you want to sit?
ฝั่งนี้ดีกว่าเพราะเดี๋ยวจะเห็นวิวด้านหลังป่ะ
เดี๋ยวมันก็กลับมาที่
ไม่แต่ว่าแต่เวลาน้องไลฟ์ตลอด
ระวังเบียร์นะมีเยือกระวังเยือกบนโต๊ะอะ
เอ่อ you sit over there.
Okay.
Then
We'll see the view
Okay.
สลิปนะ ลื่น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 
Wow. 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 Wow.
Sit here คุณน้าคุณน้า แล้วว่าคนอื่นเวลาร้องมันจะได้ นกยูง sit.
Okay. See,
This one, anyone. นี่นะครับนี่แหละ You can sit. อ้าวออกนะเอาเธอมา นี่อะไรอ่ะ
ไฟไปไหนแล้วอ่ะ พี่เบล พี่เบล
นี่แก้วแก้วเก่า เราตรงไหน เดี๋ยวเราค่อย
ยา
พี่เบล
ขอบคุณมากมากค่ะจริง
มืดจัง
ๆจริง
อันนี้น้ำกูกับลิ้นให้ใช่ไหมน่าจะใช่แบบเรา อ่ะแต่อันนี้
So beautiful สวยมากมากค่ะ
อันนี้ อันนี้เครื่องดื่มมีคุณค่า นี่มันใช่เบียร์เหรอ
เบียร์ค่ะ
เรามาทางนี้ได้นะครับต้องถ่ายรูปถ่ายรูป
อ๋อโอเค
ผมนั่งไกล
อ่าอ่าได้ได้
ขอไฟเออหาไฟอยู่
Not for baby.
What baby?
This is for baby.
맥주?
For baby.
Nothing. I'm headache.
You baby you can.
I'm flying car, but
โอเคโอเคอะไร
I'm flying car. Don't don't sleep. Uh, don't don't drink.
บัตรสัญญาพิทหารไป
Could you please sign for him?
ไหน
ตรงไหนดี
โคเรีย
ตรงไหน
เอาข้างหน้าสิไปข้างหลังทำไมอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไง
โอเค
นี่ไงตรงที่ว่า
ปากกาปะเอานี่
นี่ไงนี่ไง
ทะลุเปล่า
สีทอง ไม่เป็นไร
Korea team.
เออสองพัน
Korea team.
ที่มันกระเด็นออกมาเลยนะ
Korea
กระเด้งออกมาเลยนะ
Yes yes yes.
ออกไหม
มันคืออะไร ใจมากอยากถามเลยมันคือ
ได้ใช่ไหม โอเคใส่นี่ไปครับ ได้แล้วได้แล้วนะ
Name is okay.
Yes, good evening, ladies and gentlemen, and once again, welcome here at the Viva Atlantic Cruise.
บ๊อบบี้ บ๊อบบ๊อบ B O B B Y
B O B B Y
First of all, smoking and vaping is prohibited in this area.
B
If you want to smoke, please go down to the
B two
Ah, yes, yes, yes.
second floor. We have the smoking area there.
B, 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 ah, Y.
Our toilet is located at the first floor.
Yeah.
โอเค
In case of emergency, life jacket is available under your chair. We also have a buffet at the second floor. You can go down there to get your food. Ladies and gentlemen, the buffet is now open. Please go ahead and enjoy your meal.
Drink
สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับผมขณะนี้เราบุฟเฟ่ต์ของเราได้เปิดให้บริการแล้วนะครับ ทั้งหมด สอง ชั้นนะครับผมรบกวนลูกค้าต่อแถวกันตักอาหารด้วยนะครับผม
เดี๋ยว
จุดสูบบุหรี่อยู่ชั้นสองท้ายลำจุดแจกเครื่องชูชีพอยู่ใต้ช่างของลูกค้านะครับ
เวท อ่ะเดี๋ยวไปหลัง
ห้องน้ำของเราอยู่ที่บุฟเฟ่ต์ของเราได้เปิดบริการนะครับเชิญลูกค้าทุกท่านตักอาหารได้เลยนะครับผมขอบคุณมาก
พี่หนึ่ง will help to get you get food for you.
ให้น้องเดินไปถ่ายบรรยากาศอาหารไหมอ่ะพี่
กลัวคนมันจะเยอะแล้วมันจะวุ่นวายอ่ะแป๊บแป๊บนึงแล้วกัน
จะมีสัก สุยว้าว 배가 움직입니다. 배가 움직입니다.
ให้เหรอ
배가 피타카미가
ไม่เอาโดนเมาอยู่คนเดียว แต่ว่าเล่นเล่นคนเดียว
싫어? 아, no? 아, 오케이. So beautiful.